ก็เหมือนกับการที่ว่าตอนนี้ ธุรกิจแฟรนไชส์อาจจะดังอาจจะบูมนะคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาขายที่ขายทางมาทำธุรกิจแฟรนไชส์ นะเพราะว่ามันอยู่ในกระแสแต่คุณลืมคิดไปว่าคุณไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจพวกนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณความเสี่ยงในการทำธุรกิจพวกนี้มันก็ย่อมจะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่าย สู้คุณไปทำสมมุติว่าคุณมีสูตรก๋วยเตี๋ยวนะโบราณ ของรุ่นปู่ย่าตายายอากงอาม่ามาสมมุตินะสมมติแต่คุณไม่ได้สนใจมันเลยคุณคิดว่าโอ้ย ต้องไปนั่ง ลวกเส้นกี่ชามคุณไปคิดเลยจะลวกเส้นกี่ชามถึงจะได้ ส่งรถส่งบ้านได้คุณไปดูถูกของพวกนี้นะ คุณไปดูถูกไปหมิ่นว่าเงินพวกนี้มันไม่สามารถจะยังชีพคุณได้หรือมาช่วยตอบโจทย์ปัญหาแก้ปัญหาด้านรายได้ของคุณได้ค่าใช้จ่ายคุณได้ส่งรถส่งบ้านไม่ได้คุณรู้ไหม กลับกลายเป็นว่าตอนนี้กลับตาลปัตร คุณเห็นไหมคนที่เขาทำธุรกิจเล็กๆเขาดันอยู่รอด แต่คนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆก็ล้มพังคืนกัน เป็น ร้อยๆพันๆแห่งนะอย่างที่เราเห็นกันห้างเชียงใหม่บ้างละ อะไรบ้างอะเช่นชายอย่างที่บอกไปนะแล้วก็ธุรกิจอะไรบ้างล่ะคาแคร์อู่ซ่อมรถอ่ะ แล้วอะไรอีก เต็นท์รถมือสอง นะคะตอนนี้แล้วเป็นอะไรอีกอะธุรกิจหมูกระทะชาบูบางที่บางแห่งปิดตัวลง จะอะไรก็แล้วแต่เห็นไหม มีธุรกิจตอนนี้มาบูมก็คือธุรกิจอะไรนะ ซักอบ รีดเสื้อผ้าซักอบแห้งอะไร ตอนนี้พวกแล้วก็แฟรนไชส์อันนี้ก็โดนหลอกไปนะคะไอ้เนี่ยแฟรนไชส์ธุรกิจที่ว่า อันนี้ก็มีข่าวก่อนหน้าแฟรนไชส์อันนี้เหมือนกัน ที่ว่าธุรกิจเกี่ยวกับนี่แหละ ไปซื้อ อันนี้รู้สึกว่าจับตัวไม่ได้มั้ง หายไปเลยนะปิดหายไปเลย ไอ้ธุรกิจ เครื่องอบผ้าอะไรเนี่ย นะ เห็นไหมอันนี้คือการเราต้องศึกษาธุรกิจนะไม่ใช่ ตาลีตาลานตาเหลือก เห็นเขา บอกว่าผลประโยชน์มันได้เท่านี้แต่ไม่คิดถึงผลเสียที่จะตามมา ว่าถ้าเกิดว่า มันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดอ่ะคุณจะเสียอะไรคุณคิดแต่ว่าพอเขามาพูดเรื่องว่ารายได้เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ตาลุกตาวาวเลย นะคะลืมไป ว่าไม่ได้ศึกษาอะไรให้มันดีก่อนแล้วก็คนที่มาชวน เขาก็หอบเงินคุณเชิดหนีสบายเลยนะคะ แค่ปิดโทรศัพท์แค่นี้ จบ นะคะ ไม่มีตัวตน หายเขากีบเมฆไปเลยนะ ทำยังไง คุณจะไปตามอะไร ก็จะไปร้องแจ้งความกับตำรวจเหรอ ตำรวจก็จับได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วถ้าเกิดหนีออกนอกประเทศแล้วก็ยาก นะคะ นั่นแหละ อันนี้ ก็ฝากไว้ว่านะ การแข่งขันในสังคมที่มันดุดันตอนนี้ ก็มองดีๆนะคะ มองดีๆ อย่ามองแต่คนอื่น อย่ามองแต่ว่า คนอื่นเขาทำแบบนั้น แล้วเราอยากจะทำมั่ง แล้วเราก็ไปเอาตามเขา โดยที่เราไม่มีจุดยืนของตัวเองว่าเฮ้ย บางครั้งเรามองภาพธุรกิจหรือภาพอะไรที่มันใหญ่เกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณ หนึ่ง คุณเสียเงินเยอะแน่นอน ถ้าผิดพลาดมา สอง คุณใช้เงินเยอะแน่นอน สาม เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปสรรคหรือ มันต้องใหญ่ตามขนาดของธุรกิจอะนะคะ ปัญหามันต้องมี อย่าคิดแต่ว่า เอาเงินไปวางตุ้มแล้วเสร็จจบ นะคะ อันนี้ภาพลักษณ์ถึงได้บอกนะ พูดไปไม่กี่คลิปนี่เองนะ ว่าคนเรามักจะมองเวลาคนตัวเล็กๆเขาเตือนหรือเขาพูดอะไรให้คุณฟัง คุณมักจะมองภาพเขา เฮ้ย แบบคนคนนี้แบบไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วมาบอกเราแบบว้ายไม่น่าเชื่อถือ แล้วเป็นไง ไปเชื่อถือคนที่อิมเมจดี ภาพลักษณ์ดี เป็นไง ขับรถหรู มีบ้านโชว์ให้ดูนะ สุดท้ายคือทำธุรกิจเจ๊งแล้ว